เลยนะก็คือเป็ดมันก็คือเป็ดอ่ะมันจะเหมือนกันนะครับดูยังไงเป็นเป็ดสาวเป็ดแก่พอจับดูเลยคือเอาจริงๆแล้วมันเป็นเงินของเราที่เราจะไปซื้อเขาอะครับพี่เขาก็เลยบอกว่านี่แหละก็คือเป็ดสาวไง สวัสดีครับผมมูดี้ปริญญานาผืนน้อยและตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่องปริญญานาผืนน้อยกับผมมูดี้นะครับดีใจมากๆนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาทำคลิปอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็ขอใส่เลยแล้วกันนะครับว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับก็เป็นวิธีการดูเป็ดสาวแล้วก็เป็ดแก่แล้วกันนะครับจากที่มีผู้ติดตามนะครับบอกว่าให้ผมทำเรื่องนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวใส่เลยเพราะว่าวันนี้ผมต้องมาเก็บไข่คนเดียวด้วยนะครับหลังจากที่ไม่ได้เข้าฟาร์มมาเป็นเวลาเป็นเดือนแล้วอะ พอดีวันนี้ผมต้องลงมาคนเดียวแล้วแฟนผมต้องเอาแตงกวาครับเข้าไปส่งที่ตลาดนะครับก็เลยต้องรีบๆทำแล้วก็รีบทำไข่ไปส่งลูกค้าก่อนนะครับขอใช้เวลาช่วงนี้ครับในการ พูดคุยเรื่องนี้กันเนาะเดี๋ยวผมเอาเรื่องนี้มาแชร์กันนะครับ จริงๆวิธีการดูเป็ดสาวเป็ดแก่มันก็ไม่ได้มีหลักการ อะไรนะครับ มันเหมือนกับเป็นวิธีการสังเกตมากกว่านะครับว่าดูยังไงเป็นเป็ดสาวเป็ดแก่ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไม่เคยคุกคีหรือว่าไม่รู้เลยหรือว่าไม่เคยเลี้ยงเลยมันจะดูแบบไม่ออกเลยนะก็คือเป็ดมันก็คือเป็ดอ่ะมันจะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราใส่ความ เขาเรียกอะไรใส่การสังเกตเข้าไปอะครับ หรือเกิดการเปรียบเทียบจากที่เราเลี้ยงอยู่แล้วเปรียบเทียบกับ สิ่งที่เราเห็นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันแตกต่างกันจริงๆนะครับผมก็เลยสรุปมาเป็น5หัวข้อแล้วกันนะครับก็หนึ่งเลยก็คือในเรื่องของขนของตัวเขาครับเป็ดสาวขนเขาจะดูมันเงาแล้วก็สวยนะครับ มีความเป็นระเบียบไม่ยุ่งนะครับ เอาเป็นว่าเหมือนกับ ถ้าเปรียบกับคนไหมก็คือคนที่มีครอบครัวมีลูกแล้วครับเขาก็จะเป็นดูอีกแบบหนึ่งอะเป็ดสาวก็เหมือนกันขนเขาจะดูแบบยุ่งผมไม่หวี <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับส่วนข้อ2นะครับก็คือดูที่ขาของเขานะครับ ไอเนี่ยวิธีการดูข้อนี้ครับก็คือดูที่ขาผมเนี่ยประสบกับตัวเองเลยนะครับตอนที่ พี่ที่เขาเอาเป็ดมาส่งผมครับตอนนั้นคือเขาเอามาส่งตอนมันคือมันดึกแล้วครับผมก็ย้ำกับเขานะครับว่าพี่ครับเป็ดที่ผมได้ผมจะมั่นใจได้ไงว่ามันสาวจริงไหมพี่เขาบอกผมอย่างนี้เลยครับว่าเอาเนี้ยน้องลองไปคัดมาเลยตะกร้าบนรถอ่ะน้องจะเอาตะกร้าไหนก็ได้เอาลงมาแล้วก็น้องสุ่มหยิบมาเลยตัวไหนก็ได้ 3-4 ตัวแล้วแต่น้อง จะเลือกมาแล้วน้องมาจับดูที่ขาเขานะครับผมก็ไม่รู้นะตอนนั้นก็คือไม่มีประสบการณ์เลยใหม่ๆครับ ผมก็เลยไปเลือกมา3ตะกร้านะครับผมก็หยิบขึ้นมาตะกร้าละตัวนะครับ เริ่มจากตะกร้าแรกก่อนมาแล้วก็มาหยิบดูที่หนังขาของเขาครับก็มาดึงมาบีบดูนะครับ บีบดู3ตัวนะครับ พี่ก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้าง3ตัวเหมือนกันไหมก็เหมือนกันครับคือมันมีลักษณะยังไงก็คือมันอ่อนอ่ะมันอ่อนนิ่มดึงคือมันอ่อนนิ่ม อ่อนนิ่มเลยนะ พี่เขาก็เลยบอกว่านี่แหละก็คือเป็ดสาวไงถ้าเป็ดแก่มันก็เหมือนกับขาที่เราใช้งานมานานอ่ะมันก็จะมีความหยาบกระด้างของตัวขา คือมองหรือว่าสัมผัสดูอ่ะมันต้องสัมผัสดูครับถึงจะรู้ว่าเอ้ยมันนิ่มจริงไหมนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าต้องมาบีบจับดู แต่ถ้าแบบมันแก่มากๆก็คือมองไปก็คือรู้เลยนะว่ามันแก่นะครับแต่ถ้าแบบเป็ดกึ่งสาวกึ่งพวกนี้ครับที่เรารับใหม่อ่ะผมแนะนำเลยสุ่มเลยครับขอจับดูเลยนะครับขอจับดูเลยคือเอาจริงๆแล้วมันเป็นเงินของเราที่เราจะไปซื้อเขาอะครับ เราก็อยากได้สิ่งที่มันดีแล้วก็เรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วก็มีคุณภาพพอสำหรับเงินที่เราจ่ายไปครับแนะนำให้จับดูก่อนครับว่ามันนิ่มจริงไหมถ้านิ่มจริงก็นั่นแหละครับก็เป็ดสาวนะครับ3ครับดูที่พื้นเท้าลามลงมาเลยจากขาแล้วลงมาที่เท้านะครับก็มาดูว่าฝ่าเท้าเขาครับว่าเป็นไงบ้างเรียบสวยไหมหรือว่าหยาบกระด้างมาเลยหรือว่ามีเป็นก้อน ดำดำดำจุดเหมือนคือผ่านการใช้งานผ่านประสบการณ์มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จับดูเลยครับที่ฝ่าเท้าขอดูเลยนะครับ ก็ดูที่ฝ่าเท้าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเรียบเนียนไม่มีก้อนดำไม่มีอะไรแล้วขาก็ยังแบบนี้อยู่ก็ถือว่าโอเคครับนั่นก็คือเป็ดสาวแล้วล่ะนะครับ สี่เลยครับก็คือดูที่ดวงตาแล้วก็ดูที่ใบหน้านะครับถ้าเป็ดสาวเขาก็จะมีดวงตาหรือว่าแววตาที่แบบสดใส สดใสในที่นี้ก็คือไม่มีพวกฝ้าขาวไม่มีอะไรแบบ ที่ทำให้มันดูแบบขุ่นมัวในดวงตาเขาอะครับตาเขาจะใสมาเลยแล้วก็มีใบหน้าที่แบบสดชื่นนะครับ ก็เป็ดแก่ก็มันก็จะแตกต่างออกไปครับแตกต่างออกไปก็คือแบบดูแล้วคือมันดูแก่ถ้าเราแบบอยู่กับเป็ดนานๆแล้วเราจะรู้ครับว่าเอ้ยอันนี้คือมันใบหน้าของเป็ดสาวมันน่าจะประมาณนี้นะครับข้อ5นะครับข้อ5ก็คือดูที่หน้าท้องเขานะครับ หน้าท้องเนี่ยของเป็ดสาวควรจะดู เรียบหรือว่าอวบอิ่มกำลังดีนะครับไม่ใช่แบบ โกงมาเลยนะครับแบบคือมองแล้วรู้เลยว่าแบบโอ้น่าจะให้ไข่มาสักพักแล้วนะครับคือหย่อนมาเลยอะหน้าท้องอะไรแบบนี้ครับก็สังเกตดูได้ครับ อันนี้ต้องไปยืนดูตอนที่เราไปดูฟาร์มที่เราจะสั่งเป็ดนะครับก็ไปยืนดูก็ได้ครับว่าเป็ดฝูงเนี้ย มันเป็นประมาณไหนนะครับ กล้องก็มืดด้วยขาตั้งกล้องผมก็ไม่มีนะครับก็เลยต้องใช้ตัวถังนะ <laughs> ในการตั้งกล้องก็เลยอาจจะ มืดๆผสมสว่างหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ก็ สรุปได้ก็คือมี5อย่างนะครับ1ครับก็คือดูที่ขนนะครับ2ดูที่ขา3ก็คือดูที่ฝ่าเท้า4นะครับดูที่หน้าตาหรือว่าดวงตาของเขานะครับ5ดูที่หน้าท้องนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยแหละนะครับ ก็พอจะเอาไปสังเกตหรือว่าไปดูได้นะครับ ตอนที่เราจะไปสั่งเป็ด หรือว่าตอนที่เขามาส่งเป็ดก็ขอเขาดูหน่อยนะครับ เพื่อความสบายใจเพื่อความมั่นใจของเรานี่แหละ เพราะว่า มีหลาย ๆ ท่านที่รับเป็ดลงมาแล้วก็รู้สึก ไม่มั่นใจนะครับ ทักมาถามผมบ้างนะครับ ว่า ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะครับ ว่า แบบนี้สาวไหมแบบนี้ประมาณกี่เดือน แบบนี้ตัวผู้ไหม บางท่านก็อัดเป็นคลิปเสียงมาด้วยนะครับ ให้ผมฟังหน่อยว่าตัวนี้ตัวผู้ไหมก็พอจะมีข้อมูลพวกนี้บ้างนะครับ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ผมรีบหน่อยนะจะรัวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมต้องเคลียร์พวกไข่พวกนี้แล้วก็จะไปส่งเนี่ยไข่ก็ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รู้ว่า คลิปตอนนี้มีคลิปใหม่แล้วนะจะได้มาดูกันนะครับ อาจจะไม่ได้มีคลิปบ่อยๆครับ แต่ก็มีให้แน่นอนครับ อยากรู้เรื่องอะไรครับ ก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลหรือว่าเอาเรื่องเหล่านั้นมาแชร์ให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่รักในวิถีชีวิตแบบพอเพียง หรือว่าต้องการประกอบอาชีพเลี้ยงเป็ดเหมือนกับผมก็ ติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย